สองสาม ค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เจ๊มดจะพาไปดูทุกคนนะคะ ไปดูหน้างานกันค่ะ ว่ามีวิธีการล้อมรั้วยังไง เรามีทีมงานมืออาชีพในการล้อมรั้วด้วยนะคะ เป็นล้อมรั้วแรงดึงของเรา เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตามเจ๊มดมา